สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกล้วยสุก กล้วยกำลังพอดีที่จะนำมาใช้นะคะ เลือกกล้วยประมาณนี้นะคะ มาทำกล้วยแขกกินกันนะคะ กล้วยนี่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แต่วันนี้เราอยากเปลี่ยนมาเป็นทำกล้วยแขกกินกันนะคะ ส่วนผสมเราก็มี เราจะใช้มะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวขูด มีน้ำตาล มีผงฟูนิดนึง อย่าใส่เยอะมันจะไม่อร่อยนะคะ กะทิเราก็เอามาบีบเอาหัวกะทินิดหนึ่งมาผสมลงในแป้ง ลงในมะพร้าวมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เป็นสูตรที่เราทำกินกันในบ้านนะคะนี่เราผสมจนได้ที่คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็โรยงาดำกับงาขาวไปด้วยนะคะ กล้วยเราก็ปาดเป็นอันหนึ่งเราก็ปาดเป็นสามได้สามชิ้นนะคะ เอามาชุบแป้งแล้วลงทอดนะคะ ในน้ำมันร้อนๆนี้นะคะ ตั้งไฟไว้ คอยพลิกไปไม่ให้มันไหม้นะคะ มันก็จะได้กำลังดี แล้วโรยมีใบเตยเราก็ใส่ไปด้วยเพิ่มความหอมน่ากินมากขึ้นนะคะ นี่แป๊บเดียวก็รอจนสุกเหลืองพอดีนะคะ ก็ตักมาขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้ ทำขายก็ได้นะคะ เนี่ยโพสต์ขายแป๊บเดียวก็ขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะกล้วยเรามีเอง มะพร้าวของเราเองนะคะ ขายได้ด้วยนะคะ แป๊บเดียวเจ้าของแทบไม่ได้กินเลยนะคะ ขายดีมากและเราก็ชอบ ส่วนหนึ่งเราก็เก็บไว้ได้นานกินหลายวัน แช่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันด้วยนะคะ ลองดูนะคะสูตรนี้ สูตรโบราณนะคะที่เราทำกินกันมานาน แล้วก็อร่อยด้วย